ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่เคยได้รับการแก้ไข จนมีผลสำเร็จเป็นรูปธรรมแล้วในสมัยรัฐบาลชุดที่แล้ว และกลับมาเป็นปัญหาสำหรับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง เป็นประเด็นใหญ่ระดับโลกสืบเนื่องจากกรณีที่มีการกดดันจากสหรัฐอเมริกา อังกฤษและเกาหลีใต้นะครับในการเดินหน้าปราบปรามและติดตามกระบวนการสแกมเมอร์ในกัมพูชาอย่าง จริงจังนะครับ พรรคเพื่อไทย ขอเรียกร้องให้รัฐบาลเดินหน้ามาตรการเชิงรุก ยกระดับมาตรการการปราบปรามอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆเพื่อไม่ให้ประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของอาชญากรรมดังนี้ ข้อแรกนะครับดำเนินมาตรการ3ตัด ตัดน้ำขอโทษครับตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ตและตัดการขนส่งน้ำมัน เพื่อสกัดกั้น scam center ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยอาจพิจารณายกระดับโมเดลความร่วมมือ ระหว่างประเทศที่เคยดำเนินการและประสบความสำเร็จมาแล้วในกรณีไทยจีนเมียนมานะครับ ในสมัยรัฐบาลนายกแพทองธารชินวัตรนะครับ ข้อที่2ให้กลับมาเข้มงวดในเรื่องการปิด เส้นทางธรรมชาติ เพื่อป้องกันการหลอกลวงเอาคนไทย เข้าไปในเขตกัมพูชา แล้วก็เป็นการลักลอบหนีกลับ เข้ามาในประเทศอย่างผิดกฎหมายนะครับ เรื่องปัญหาชายแดนก็เป็นปัญหาที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่บ่อยๆว่ามีการเข้าออกทางช่องทางธรรมชาตินะครับ เรื่องที่3เร่งสารงานต่อรัฐบาลชุดที่แล้ว และเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านและประเทศ ที่เกี่ยวข้องเพื่อตั้งศูนย์บริหารเหตุการณ์ การบริหารจัดการในการทำงานร่วมกันหรือการทำงานร่วมกันในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์นานาชาติ นะครับโดยระดมความร่วมมือจากนานาชาติ และปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติอย่างเป็นรูปธรรมและการช่วยเหลือเหยื่อกลับบ้าน ข้อที่4ขอให้มีการเจรจากดดัน ให้กัมพูชายอมรับเงื่อนไขข้อที่3คือการร่วมปราบปรามอาชญากรรมสแกมเมอร์ ซึ่งอยู่ในเงื่อนไข4ข้อ ตามมติสมช.สมัยรัฐบาลแพทองธาร ที่ได้เคยเสนอไว้ผ่านการลงนามใน Peace Agreement ในการประชุมอาเซียน Summit ในวันที่ 26 ตุลาคมที่ถึงนี้ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ข้อที่ 5 ให้รัฐบาลกลับมาจริงจังเรื่องการปราบ บัญชีม้า และซิมที่ผูกกับโมบายแบงกิ้ง ที่ได้รับการพิสูจน์ยืนยันว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และเว็บหลอกลวงกฎหมายผิดกฎหมายต่างๆ โดยในรัฐบาลชุดที่แล้ว ได้ใช้มาตรการนี้ในการระงับบัญชีม้ากว่า 500,000 บัญชี และป้องกันการสูญเสียได้ ในวงเงินไม่น้อยกว่า 20,000 ล้านบาท เรื่องที่ 6 ควรจัดให้มีการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ตั้งตามพระราชกำหนดซึ่งเป็นกฎหมายเดิมอยู่แล้วนะครับ เป็นการตั้งตามพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมด้านเทคโนโลยีพ.ศ. 2566 และให้เร่งออกกฎหมายลำดับรอง เพื่อให้สอดคล้องกับพระราชกำหนดที่ออกมาเมื่อเดือนเมษายน2ฉบับนะครับ2ฉบับที่กล่าวถึงก็คือพระราชกำหนด มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ และ พระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับให้เร่งออกกฎหมายลูกมาเพื่อไม่ให้มีผลบังคับใช้โดยเร็ว สุดท้ายนะครับ ข้อที่ 7 ให้รัฐบาลใช้ศูนย์ AOC 1441 ซึ่งปัจจุบันนี้เราเรียกศูนย์แห่งนี้ว่าศูนย์สปอท.ที่ได้จัดตั้งขึ้นในรัฐบาลชุดที่แล้วเพื่อเป็น One Stop Service ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการ ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงนะครับ ในเรื่องการร้องทุกข์ระงับธุรกรรมการเงินและก็การประสานงานกับธนาคารและตำรวจไซเบอร์ให้กลับมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ พรรคเพื่อไทย ขอเรียกร้องให้รัฐบาลนายอนุทินเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติ และพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งในการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา แบบหวังเดินหน้ามาตรการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจัง ให้เป็นยุทธศาสตร์ในการกดดันกัมพูชา เพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนอย่างถูกต้อง ไม่ได้เพียงแต่ทำงานตามกระแสเพื่อหวังคะแนนนิยม และผลทางการเมืองเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้ยื่นข้อเสนอนะครับให้รัฐบาล ได้นำข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยนะได้นำเข้าไปสู่กระบวนการในการแก้ไข เป็นการเสริมจากมาตรการเดิม ที่รัฐบาลได้มีการตั้ง คณะกรรมการเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับเพราะว่า คณะกรรมการที่ท่านนายกอนุทินได้ตั้งเนี่ย เป็นคณะกรรมการที่ตั้งตามเป็นการบริหารนโยบายเท่านั้นนะครับ แต่คณะกรรมการที่ขับเคลื่อนนโยบายจำเป็นต้องมีครับ ก็คือคณะกรรมการตามพระราชกำหนดที่ผมได้กราบเรียนเมื่อสักครู่นี้ตามข้อ 6 นะครับ พี่น้องสื่อมวลชนมีข้อซักถามเพิ่มเติมไหมครับ
ข้อสังเกตเรื่องของท่าทีของรัฐบาลชุดใหม่ที่ยังคงนิ่งเฉยเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางเพื่อไทยเองที่ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังมาตลอดมองยังไงบ้าง
คือรัฐบาลควรมีความชัดเจนนะครับ ควรมีความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ จะโยนความรับผิดชอบเนี่ยไปให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ท่านนายกเองเนี่ยต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับแล้วก็สามารถชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างถูกต้องและตรงประเด็นนะครับที่ผ่านมานี่ ผมรู้สึกว่าท่านนายกพยายามบ่ายเบี่ยงนะครับในการตอบปัญหาอย่างจริงจัง
อย่างทั่วโลกก็พยายามกดดันกัมพูชาแต่ว่าไทยเองก็ยังคงนิ่ง เราเองในฐานะที่เป็นตอนนี้ก็เป็นฝ่ายค้านแล้วก็ที่ผ่านมาก็ดำเนินจะจี้เรื่องนี้ยังไงไหมคะ
นี่คือหนึ่งในข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะว่าเป็นโอกาสแล้วขณะนี้เนี่ย นานาชาตินี่ได้กดดันรัฐบาลกัมพูชาแล้วนะครับเป็นโอกาสที่รัฐบาลไทยนี่ จะได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจน นะครับในการดำเนินการร่วมมือกับนานาชาติในการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ ไม่ว่าสหรัฐก็ดีอังกฤษหรือเกาหลีใต้ก็ดีนะครับขณะนี้เขาดำเนินการแล้วนะครับก็อยากให้รัฐบาลไทยเนี่ยได้ดำเนินการในเรื่องนี้โดยเร่งด่วนนะครับ
อย่างกรณีของคุณเบนสมิธอย่างเงี้ยค่ะทางการไทยควรจะทำยังไงบ้าง
ก็อะไรที่เป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับ ก็สามารถดำเนินการได้เลย นะครับในกรณีของคุณเบนสมิธเนี่ยก็สามารถดำเนินการเลยรัฐบาลต้องตรวจสอบนะครับ ในเรื่องนี้ นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่างเรื่องฝังตัดอย่างเงี้ยค่ะไอ้ที่ตัด ไฟตัดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ขนส่งน้ำมันควรที่จะเร่งดำเนินการทันทีเลย
ที่ผ่านมานี่รัฐบาลเคยใช้การประชุมสมชนะครับในการกำหนดทิศทาง ก็รัฐบาลก็สามารถใช้ แนวทางนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ที่ผ่านมาที่รัฐบาลเพื่อไทยเคยทำมันได้ผลมากน้อยขนาดไหน
ได้ผลครับตัวเลขนี่ชัดเจนเลยนะครับอัตราการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยลดลงอย่างมีนัยยะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือการใช้ อินเทอร์เน็ต
ใช้ในการกระทำผิดลดลง
ลดลงอย่างมี อย่างเห็นได้ชัดลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ตัวเลขอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยค่าความเสียหายลดลงด้วยนะครับในช่วงนั้นครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มันมีมูลความจริงหรือว่าเป็น
ต้นนะครับว่าผมนั่งอยู่2 ปีเนี่ยไม่มีใครมาพูดเรื่องนี้เลย นะครับแต่รัฐมนตรีท่านใหม่เนี่ยมานั่งยังไม่ทันมานั่งเลยมีคนมาเสนอเรื่องนี้แล้วนะครับ เพราะนั้นในเรื่องนี้เนี่ย เมื่อท่านบอกว่าจะเอา ปราบเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ขอเวลา30 วันนี่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรใช้เวลาถึง30 วันซะด้วยซ้ำนะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ย ท่านทราบดีอยู่ว่าใครเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลท่านก็คือสสพรรคภูมิใจไทย2ท่านนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยสสอีกท่านหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ต้นตอนี่หาไม่ยากเลย สิ่งที่ท่านรับปากก็คือหาผู้กระทำผิดให้ได้ภายใน30 วันเนี่ย ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับ วันนี้ผมมาทวงถามดูนะครับว่าเรื่องไปถึงไหนแล้วแม้ว่าจะยังไม่ถึง30 วัน แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลยเพราะเป็นคนใกล้ตัวท่านทั้งสิ้นนะครับท่านสามารถเรียกมา ให้การและสามารถดำเนินคดีหาตัวผู้กระทำผิดได้เลย นะครับ
ท่านคะตอนที่ท่านเป็นรัฐมนตรีอยู่มีข้อมูล เกี่ยวข้องมีข้อมูลรับทราบเกี่ยวกับคุณเบนสมิธบ้างไหมคะ
ไม่มีนะครับไม่มีครับ ตอนนั้นไม่มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องในการรายงานมานะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย เรื่องนี้ก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายเลยนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ
แต่คุณรังสิมันเขาเหมือนพูดว่าคุณเบนสมิธอะค่ะมีข้อมูลมานานแล้ว
ก็เป็นข้อมูลก็ถ้ามีอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับก็เปิดเผยออกมาไม่เป็นไรนะครับจะได้ช่วยกันดูครับ ขอบคุณมากครับ
ช่วยกันทำมาหากิน
แต่พี่ต้องรับสายก่อน
โอเคค่ะ
พีท
ขอบคุณมากครับ